อันนี้ครับลุง
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรครึ่งนึงก็ได้อ่ะครึ่งนึง
คนละครึ่งโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม โอ้วันนี้ <laughs> ลุงเลี้ยง บะหมี่2ก้อนวันนี้20 บาทสุดยอดเลยนี่ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆศาลากลางเมืองแปดริ้วนี่ ก๋วยเตี๋ยวลุงอ้วนเนาะ
วันนี้มาคนเดียวลูก
มาคนเดียวครับ
แฟนไม่ได้มา
เอาหมี่เกี๊ยวพิเศษ
เกี๊ยวไปหมดแล้วลูก
เหรอเกี๊ยวหมดแล้วโอ้มาไม่ทันเกี๊ยว เอาหมี่เกี๊ยวก็ได้ครับผมเอ้ยไม่ใช่เอาเกี๊ยวเฉยเกี๊ยวเฉย
เขา บะหมี่แล้วนะบะหมี่
<laughs> เอาบะหมี่เฉย
ได้
ใส่ถ้วยพลาสติกเนาะ
ได้ครับ
เดินอ้อมรอบรถเลย พามากิน
ลุงใกล้จะหมดแล้วลุงใกล้จะหมดแล้ว
จะกลับแล้ว น้ำแห้งคอเลย
ครับ
เท่าไหร่ครับมี2ก้อน
อ๋อ วันนี้เลี้ยงหนูแล้วกันจะหมดแล้ว
อุ้ยไม่ได้ครับ
ได้
ผมมาอุดหนุน
ไม่เป็นไร้
โอ
ให้ลุงเลี้ยงหนูแล้วกัน ตั้งใจแล้ว
<laughs> เอาตังค์ไปฝากครับ
ไม่เอา
ผมมาอุดหนุนผมมาอุดหนุน
ไม่เป็นไรต้อง วันนี้ลงขายดีจะหมดแล้วลงมาตั้งแต่ตี 5
โอ้โห
ตลาดนัด
นี่เกลี้ยงเลยเหรอ
เหลือเนี่ยเหลือไม่กี่ชามเหลื
เหลือไม่กี่ชาม
อให้ หนูแล้วก็ ไปร้านส้มตำแล้วลุงก็จะกลับ
บะหมี่เหลือง
อะไร
วันนี้วันอาทิตย์เนาะมีตลาด
อ๋อ มีตลาดนัดมันจะขายดีหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขา
ร้านบะหมี่
วันอังคารเดี๋ยวเขาก็เอาพื้นที่คืนแล้ววันศุกร์เขาศุกร์อาทิตย์อังคารเขาก็เอา
เขาจัดสงกรานต์
ใช่ครับ ของหนูเป็นแห้งใช่ไหมหนู
เอาเป็นแห้งก็ได้ครับผม ราดน้ำชุ่มฉ่ำเลย
อ๋อครับ ใส่น้ำหมูแดงด้วย
เดี๋ยวผมมาไปลง YouTube รอบนี้
อ๋อครับผมได้ครับ เออ เดี๋ยวของมันเหลือน้อยแล้วลงขี้เกียจไปเตรียมใหม่ เพราะว่ามาแต่เช้า กลัวมันเข้าไม่ได้เวลาขายดีๆรถก็เข้าไปจอดไม่ได้เพราะมันคนเอาของมาลงเยอะ
วันนี้มาขายกี่โมงครับเนี่ย
ตี 5หนูตี 5จะกลับใช่หนู
ตี 5 เลย อันนี้ครับลุง
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรครึ่งนึงก็ได้อ่ะครึ่งนึง
คนละครึ่งโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม โอ้วันนี้ <laughs> ลุงเลี้ยง บะหมี่2ก้อนวันนี้20 บาทสุดยอดเลยนี่ มาปรุงกันครับ ใครมาแปดริ้วนะไม่บะหมี่
เดี๋ยวก็มี
ทำเองด้วยร้านนี้เป็นป๊อกๆบะหมี่ทำเอง เด็ดอะเด็ด ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนี่มาแปดริ้วนี่หลายร้านเลย
อืม
ที่เห็นนี้20 บาทนะครับทุกคน <laughs> วันนี้พิเศษพิเศษ
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> วันนี้พิเศษนี่คนขายลุงมีเบอร์โทรไหมลุงบอกเบอร์เลย
099ครับ
099
256
256
9508ครับ
9508 นะครับผม
ลุงอ้วนครับลุงอ้วนก๋วยเตี๋ยวป๊อกใช่ครับ
ลุงอ้วน มาเจอที่ไหนได้บ้างครับ
มาศาลากลางนี่จะเจอเลยครับทุกวันเลยครับใช่ครับ
ศาลากลาง แปดริ้วนี่เจอแน่นอนครับผม
ทุกวันเลยครับมาทุกวันก็เจอทุกวันใช่ครับไม่มีวันหยุดเลย
ขายทุกวันนะไม่มีวันหยุด มาไม่เจอนี่คือหยุด
อ่า <laughs> หนึ่งหมดสอง
สองหยุด
หยุดครับมีถ้ามาไม่เจอนะครับ
<laughs> นี่นะ บะหมี่สูตรทำเอง โอ้ฉ่ำๆเลย น้ำหมูแดงราดเบียงครับเนี่ย
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยนะโห
มันวันนี้ มันหมดเหลือน้อย
มันเหลือน้อย
อ่า
ครับผม
น้ำแดงเหลือน้อย
โอเค ขอบคุณมากนะครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับเช่นเดียวกันนะ
โอ้นี่มีออเดอร์อีกถุงนึง
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวไปให้เขาหน่อยแล้วก็จะเดินทาง
ครับผม เรียบร้อยครับเดี๋ยว
ครับขอบคุณมากครับ
จัดไปฮะบะหมี่ป๊อกๆศาลากลางแปดริ้ว ของลุงอ้วน เดี๋ยวเราไปกินกันในรถ ก็ใครมาแปดริ้วนะครับมาได้เลยที่ ศาลากลางเจอแน่นอนครับช่วง วันอาทิตย์อังคารวันศุกร์ก็จะมีตลาดเช้า เดี๋ยวเราไปกินกันในรถ วาบ อุ้ย มาแล้วมาแล้ว เหนียวนุ่มไหม ลุงจะให้ฟรีด้วยบอกไม่เอาเอาไปคนละครึ่ง ทำไมถึงให้ฟรีหมดพอดี บะหมี่ลุงอ้วน โอ้ย อ้าว ได้ช้อน <laughs> ได้ช้อนแบบนี้มาด้วย กินหมดแล้ว บะหมี่ทำเอง สุดยอดเลย อร่อย ศาลากลางไปเลยนะครับลุงอ้วน ใครชอบตามมากินได้เลยครับผม เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ